เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันกันหน่อยค่ะพี่ต้อมเมื่อวานสเปนพบกับอิตาลีค่ะในศึกยูโร
ครับ
2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม B ค่ะ เมื่อวานค่ะสเปนก็ชนะอิตาลีไป 1-0 ผู้ที่ทำประตูค่ะทางริคาโดค่ะนาทีที่ 55 นะคะ แต่ว่าสเปนค่ะก็การันตีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายแล้วตอนนี้ ทางด้านหลังเกมของสเปนค่ะพี่ต้อม
ครับ
ทางหลุยส์เดอาฟูเอนเต้ค่ะเฮดโค้ชของสเปนเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า อิตาลีเนี่ยเป็นคู่แข่งที่รับมือยากค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางสเปนเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่เหนือกว่า เขาคิดว่าตอนนี้ไม่มีทีมไหนที่ดีกว่าสเปนค่ะ ส่วนผลการแข่งขันแล้วก็วิธีการคว้าชัยในวันนี้ทำให้เขาเนี่ยภูมิใจมาก แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสเปนค่ะก็ต้องก้มหน้าทำงานหนัก ต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ แล้วก็ไม่เหลิงไปกับผลงานค่ะ แล้วก็มีชาติระดับท็อปอีกหลายทีมในรายการนี้ค่ะ เขารู้ดีว่าจะเป็นเกมที่ยากขึ้นในรอบน็อกเอาท์อย่างแน่นอนค่ะ
ครับสเปนเองเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีจังหวะโชคช่วยด้วยนะครับก็คือทางริคาโด
ค่ะ
คาราฟิโอรีเนี่ยคือสกัดเข้าประตูตัวเองคือจังหวะที่ดอนนารุมน่าเนี่ยปัดไปโดนขาของเขา
อืม
นะครับก็เลยทำให้เฉือนชนะไปซึ่งก็ต้องบอกว่าสูสีนะถ้าดูจากสกอร์ที่ออกมานะครับก็ไม่ได้หนีกันมากเดี๋ยวอิตาลีเองก็แน่นอนก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับส่วนทางลูเซโน
ค่ะ
สปาเลตินะครับกุนซือทีมชาติอิตาลีก็บอกว่า ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรนะครับก็แต่เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยสเปนเหนือกว่าอิตาลีมากสเปนเป็นทีมที่สามารถกำหนดเป้าหมายแล้วก็จู่โจมได้อย่างเร็วสเปนเล่นเร็วกว่าอิตาลีแล้วก็วิธีการกดดันการประสานงานร่วมกันเนี่ยคือความจริงที่ว่าอิตาลีเป็นรองสเปนนะครับสปาเลติเองก็ยังพูดด้วยเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยของ นักเตะอิตาลีดูแล้วจะเป็นรองทางด้านสเปนด้วยนะครับแล้วก็สเปนก็มีร่างกายที่ดีนะครับใช้การเล่นที่เร็วโจมตีสุดท้ายก็เอาชนะไปได้นะครับเดี๋ยวดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับโหกลุ่ม B นี่ต้อง บอกว่าสเปน6แต้มเต็มนะครับลอยลำเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่2นะต่อจากเยอรมนีนะครับส่วน
ค่ะ
ทีมอื่นๆนะครับอันดับ2อิตาลี3คะแนนนะครับแอลเบเนีย1คะแนนแล้วก็โครเอเชีย1คะแนนกลุ่มนี้เนี่ยสนุกเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ทั้ง3ทีมที่เหลือเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบนะครับแล้วก็ลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดได้ด้วยนะครับโปรแกรม นัดสุดท้ายกลุ่ม B ครับเดี๋ยวต้องมาดูเลยคือ สเปนเนี่ยเขาลอยลำแล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องดูว่าเรื่องของการ
ค่ะ
พักตัวผู้เล่นอย่างที่ฟูเอนเต้บอกว่าถ้าจะมองไปถึงรอบลึกๆเนี่ยก็ต้องมีการ rotation นะครับเดี๋ยวสเปนเจอกับอัลเบเนียนะครับนัดสุดท้ายกลุ่ม B ครับคืนวันที่23นะครับตรงวันที่24ตี 2แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของรอบแรกเลยนะครับโครเอเชียพบกับ อิตาลีคืนวันที่23นะครับตรงวันที่24ก็เวลาตี 2นะครับเตะพร้อมกันนะครับ น่าสนใจเลยอิตาลีกับโครเอเชียโครเอเชียเนี่ยจะ ฮึดแล้วก็ลุ้นเข้ารอบอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ